สวัสดีครับก็มาพบกับช่องโดโดกราฟในช่วงเช้าวันนี้ก็ได้มีงานแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการของขบวนการเซนไตประจำปี สองพันยี่สิบสี่ BAKUAGE SENTAI BOONBOOMGER ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องย่อและเหล่าตัวละครจาก BOONBOOMGER กันนะครับก็มาเริ่มกันที่เรื่องย่อฮันโดไทยะมีชื่อเสียงในด้านความคิดที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวและความรู้กับความสามารถด้านเครื่องจักรกลวันหนึ่งไทยะได้พบกับบูนโดริโอบูนเดลัสมนุษย์ต่างดาวรูปแบบรถที่มาจากอวกาศและเขามีชื่อเล่นว่าบูนบูมขณะที่บูนบูมได้ใช้ชีวิตร่วมกับไทยะอย่างแปลกประหลาดสามผู้นำแห่งฮาชิริยันกองกำลังผู้บุกรุกจากนอกโลกที่ยิ่งใหญ่ที่โจมตีดวงดาวต่างๆมาแล้วมากมายก็ได้เดินทางมาถึงโลกเพื่อเก็บสะสมพลังงานจากเสียงกรีดร้องของมนุษย์เกียร์โซลินพวกมันมีเป้าหมายที่โลกและเริ่มทำร้ายผู้คนไทยะก่อตั้ง BOONBOOMGER รวมกับเมตาอิจิโร่ผู้เชี่ยวชาญด้านการรวบรวมข้อมูลและชิฟุโตะมิระนักขับรถมืออาชีพหลังจากนั้นอาคุเซโจและบูเรคิเกนบะก็ได้มาเข้าร่วมทีมพวกเขาทั้งห้าต่อสู้กับภัยอันตรายจากอวกาศที่มีชื่อว่าฮาชิริยันขับรถอย่างคล่องแคล่วสร้างสุดยอดจักรกลด้วยตนเองแปลงร่างและประกอบร่างเป็นหุ่นยนต์เหล่าฮีโร่ที่กล้าหาญผู้มีความคิดสร้างสรรค์ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วบูนเรดฮันโดไทยะรับบทโดยคุณอิอุจิฮารุฮิชายหนุ่มผู้รักรถยนต์เขามีความอัจฉริยะในด้านการประดิษฐ์และดัดแปลงและทำงานเป็นคนส่งของด้วยรถสีแดงที่เขาสร้างขึ้นมาเองเมื่อเขาชอบสิ่งใดหรือว่าใครก็ตามเขาก็จะพยายามเป็นเจ้าของสิ่งนั้นให้ได้และพูดว่าฉันตกหลุมรักในสิ่งนี้หรือฉันซื้อมันมาเขามีความสามารถในการมองผ่านแก่นแท้ของสิ่งต่างๆมีสัญชาตญาณในการแข่งขันที่สูงมากและมักจะตัดสินใจอย่างรวดเร็วเขาเป็นคนประเภทที่มีความสุขกับความคิดด้านบวกถึงแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายสุดๆโดยการบอกว่านี่มันสนุกยิ่งขึ้นไม่ใช่หรือไงเขามีความสามารถทั้งด้านการใช้กระบองแล้วก็ปืนและก็ยังเชี่ยวชาญในการต่อสู้อย่างสร้างสรรค์ที่เหมาะสมกับสถานการณ์บูนบลูเมตาอิจิโร่รับบทโดยคุณฮายามะยูกิเขาก็คือคลังข้อมูลผู้เชี่ยวชาญด้านการรวบรวมข้อมูลแต่จริงๆแล้วเขาก็เป็น spy ที่รับงานอิสระเขามักจะพิจารณาความเสี่ยงและตัดสินใจอย่างเยือกเย็นเสมอเขาเป็นคนที่พิถีพิถันและก็ชอบเหน็บแนมคนอื่นโดยปกติแล้วเขามักจะยอมรับการตัดสินใจของไทยะและบอกว่ามันก็ช่วยไม่ได้ล่ะนะเขาต่อสู้ร่วมไปกับไทยะในฐานะของงานที่ไทยะมอบให้กับเขาเขามีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมแล้วก็เคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำหากเขายิงร้อยนัดก็จะเข้าเป้าทั้งหมดร้อยนัดบูนพิงชิฟุโตะมิระรับบทโดยคุณซึซึกิมิอุนักขับผู้เชี่ยวชาญด้านการบังคับแล้วก็การควบคุมปกติแล้วเธอมักจะทำงานพิเศษที่ร้านค้าต่างๆทั้งไทยะและอิจิโร่ มีเทคนิคการควบคุมคันเร่งที่สุดยอด แต่เธอเต็มไปด้วยอารมณ์ และเป็นคนที่ใสซื่อบริสุทธิ์ เธอเป็นคนที่เป็น mood maker ของทีม และก็ยังเป็นตัวสร้างปัญหาอีกด้วย หลังจากที่ได้พบกับไทยะ เธอได้แสดงถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของตนเองออกมา เธอมีการเคลื่อนไหวที่เป็นเอกลักษณ์ และต่อสู้ด้วยสัญชาตญาณ บูนแบล็กอาคุเซโช รับบทโดยคุณไซโต้ริว ตำรวจมือใหม่ที่หลงไหลในความถูกต้อง เขามักจะตรวจตราในเมือง ด้วยรถจักรยาน ในฐานะของตำรวจนอกเครื่องแบบ เขามีความจริงจังและเกรี้ยวกราด และเขาก็มีความมั่นใจในพละกำลังของตัวเอง เขาชอบที่จะใช้อาวุธบูนบูมเชน X ในรูปแบบ Rod Mode บูนออเรนจ์บูเรคิเกนบะ รับบทโดยคุณโซมะซาโตรุ ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดซื้อ ชายหนุ่มผู้ไว้วางใจได้ ที่สามารถหาทุกสิ่งที่ต้องการมาจากที่ไหนก็ได้ เขาเป็นคนที่มีท่าทางใจดีและอ่อนโยน แต่จริงๆ แล้วเขาเป็นคนที่เข้าใจยาก และไม่เคยแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมา เขามีความสามารถในการต่อสู้ โดยการใช้ประโยชน์จากการเคลื่อนไหวของศัตรู เขามักจะใช้บูนบูมเชน X ในรูปแบบ X Mode สำหรับชื่อของ BOONBOOMGER ทั้ง ห้า ก็มีความหมายถึงส่วนประกอบต่างๆของรถนั่นเอง ไทยะก็คือล้อ เมอิตะก็คือมิเตอร์ หรือมาตรวัด ชิฟุโตะก็คือการเปลี่ยนเกียร์ อาคุเซะก็คือการเร่งเครื่อง บูเรคิก็คือการเบรก คู่หูของเหล่า BOONBOOMGER บูนโดริโอ บูนเดลัส ให้เสียงพากย์โดยคุณ ริกะมัตสึโมโตะ มีชื่อเล่นว่าบูนบูม มนุษย์ต่างดาว ที่มีรูปทรงเดียวกับรถที่ได้รับบาดเจ็บเมื่อตกลงมายังโลก เขาใช้ชีวิตในโรงซ่อมรถลับๆ ที่บ้านของไทยะ โดยปกติเขาก็จะมีขนาดเท่ากับมนุษย์ เมื่อเขาอยู่ในขนาดคนปกติ เขามักจะใส่แว่นกันแดดที่หัว ความสามารถทางด้านจักรกลของเขาอยู่ในระดับสุดยอด และเขาก็เข้ากันได้ดีกับไทยะ ผู้ที่รักในการซ่อมแซมเครื่องจักร ทั้งสองคนต่างคิดว่าพวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน บูนบูมยังมีความสามารถในการทำงานบ้าน และด้วยสาเหตุบางอย่าง เขาก็ชอบทำแกงกะหรี่ออกมาบ่อยๆ อุปกรณ์ของ BOONBOOMGER ถูกสร้างขึ้นมาจากความช่วยเหลือของบูนบูมและไทยะ ไทยะและเพื่อนๆ เรียกตนเองว่า BOONBOOMGER ที่แปลว่าบูนบูมและเหล่านักรบของเขา เขามักจะเฝ้ามองการต่อสู้ของ BOONBOOMGER จากโรงรถของไทยะ และบางครั้งก็คอยให้การสนับสนุนระยะไกล บูนบูมสามารถขยายร่างได้ เมื่อเหล่า BOONBOOMGER ขึ้นไปบังคับ พลังของเขาก็จะถูกแบ่งแยกออกมา เขาสามารถรวมพลังเข้ากับบูนบูมคาต่างๆได้มากมาย และต่อสู้กับศัตรูขนาดยักษ์ในฐานะของ BOONBOOMGER โรโบ และตัวร้ายของภาคนี้ แก๊งป่วนเมือง ผู้บุกรุกจากอวกาศฮาชิริยันเหล่ามาเฟียอวกาศ พวกมันจู่โจมผู้คน เพื่อการสะสม พลังงานที่ได้จากเสียงกรีดร้องของมนุษย์ เกียร์โซลิน เดโคทราเด ให้เสียงพากย์โดยคุณ จุนอิจิซัวเบะ หนึ่งในสมาชิกของฮาชิริยัน ผู้ที่บุกรุกดวงดาวต่างๆ และขยายอาณาเขตของตนเอง ขณะที่พวกมันกำลังอาละวาดไปทั่วอวกาศ มันก็ได้พบกับโลก และพยายามจะเข้าบุกรุก เขามีเป้าหมายที่จะเป็นที่สอง แต่ว่าเขาดูจะมีความสามารถที่ไม่มากพอ อิตาชะให้เสียงพากย์โดยคุณ นานะมิสึกิหนึ่งในฮาชิริยันที่มายังโลกพร้อมกับเดโคทราเดทุกอย่างบนโลกดูแปลกตาสำหรับเธอเปลี่ยนสิ่งต่างๆให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดและออกอาละวาดเราก็จะได้เห็นฉากที่เธอกำลังดุด่าเดโคทราเดแต่เธอก็ทำตัวดูน่าโมโหอยู่เหมือนกันยายายารุคาให้เสียงพากย์โดยคุณโมโรโฮชิซูมิเระยารุคาก็คือฮาชิริยันที่มีลักษณะเป็นรถบางครั้งมันก็สามารถกลายเป็นรถคันใหญ่ยักษ์ได้สำหรับชื่อของฮาชิริยันทั้งสามก็สื่อถึงเหล่ารถแต่งต่างๆนั่นเองเดโคทราเดมาจากรถบรรทุกแต่งอิตาชะก็ตามชื่อเลยนะครับรถอิตาชะส่วนยารุคาอันนี้ถ้าดูจากรูปทรงก็เป็นรถแต่งเหมือนกันแต่ในเว็บ Official บอกที่มาของชื่อว่าเป็นการล้อเลียนกับคำพูดว่ากำลังทำอะไรอยู่ในส่วนของเพลงเปิดก็จะมีชื่อว่า BAKUAGE SENTAI BOONBOOMGER ร้องโดยคุณมาซากิเอนโดในส่วนของเพลงปิดก็จะมีชื่อว่าโคสึโคสึปงปงร้องโดยบุนโดริโอบุนเดลัสที่ให้เสียงพากย์โดยคุณริกะมัตสึโมโตะนั่นเองเพลงนี้ก็น่าจะกลับมาเป็นแนวเต้นกันอีกครั้งนะครับในส่วนของ ซี ดี ซิงเกิลก็จะออกวางจำหน่ายในวันที่ สาม เมษายนจากข้อมูลที่ออกมาตอนนี้ก็จะมีแบบเดียวนะครับไม่ได้มีแบบที่มีของเล่นมาด้วยสำหรับของเล่นผมก็เคยลงคลิปแยกกันไปแล้วนะครับถ้าใครสนใจก็ลองไปรับชมย้อนกันดูได้ BAKUAGE SENTAI BOONBOOMGER จะเริ่มออกอากาศในวันที่ สาม มีนาคมนี้และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจากงานเปิดตัวของ BOONBOOMGER เริ่มดูน่าสนใจขึ้นบ้างหรือยังเท่าที่ผมฟังจากเรื่องย่อก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้จะกลับมาเป็นแนวสบายๆกันอีกครั้งผมว่าก็ดีนะครับลดความตึงจาก King Ohger กันบ้างรวมๆอาจจะอึ้งที่เห็นตอนแรกแต่ก็น่าจะเป็นอีกเรื่องที่ทำออกมาได้สนุกเลยทีเดียวแล้วคนอื่นๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ